สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขเด่นบนนะคะ สูตรเก่าเดินที่ สิบ หน่วยนะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ สิบหก งวด ยังไม่หลุดนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก สี่เจ็ดแปด นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ แปดหนึ่งสี่ นะคะ เข้าที่ แปด หลักหน่วยนะคะ หกเก้าสอง นะคะ เข้าที่ สอง หลักหน่วยนะคะ หกเก้าสอง นะคะ เข้าที่ สอง หลักหน่วย แล้วก็ สามหกเก้า นะคะ เข้าที่ หก หลักหน่วย ห้าแปดหนึ่ง นะคะ เข้าที่ หนึ่ง หลักหน่วยนะคะ หกเก้าสอง นะคะ เข้าที่ เก้า หลักสิบ หนึ่งสี่เจ็ด นะคะ เข้าที่ เจ็ด หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ สองห้าแปด นะคะ เข้าที่ ห้า หลักสิบ หนึ่งสี่เจ็ด นะคะ เข้าที่ สี่ นะคะ หลักสิบ สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ เข้าที่ เจ็ด นะคะ หลักสิบ หกเก้าสอง นะคะ เข้าที่ หก หลักสิบ หกเก้าสอง นะคะ เข้าที่ เก้า นะคะ หลักสิบ สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ เข้าที่ ศูนย์ หลักสิบ สองห้าแปด นะคะ เข้าที่ สอง หลักสิบ นะคะ ห้า นะคะ แปดหนึ่ง นะคะ เข้าที่ แปด หลักสิบ นะคะ แล้วก็มีติดหนึ่งนะคะ สามหกเก้า นะคะ เข้าที่ เก้า หลักสิบ นะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือ สองห้าแปด นะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ทั้งหมด สิบหก งวด แต่ว่าตั้งแต่งวดนี้นะคะ เจ็ดห้าเจ็ด นะคะ เจ็ดห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบันนะคะ ห้าเก้าแปด นะคะ เดินที่หลักสิบทั้งหมด เก้า งวดนะคะ ยังไม่หลุดจากหลักสิบนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ สองห้าแปด นะคะ ต่อกันด้วยหลักหน่วยนะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นสูตรสองตัวนะคะ หลักหน่วย ส่วนฝั่งนี้นะคะเป็นสูตรสี่ตัวนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ ทั้งสองสูตร สถิติย้อนหลังเริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ หลักหน่วยนะคะ เด่นสองตัวนะคะ ได้หกแล้วก็เจ็ดนะคะ ส่วนฝั่งนี้เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด ได้เจ็ดเหมือนกันนะคะ เด่นสองตัวนะคะ สาม สี่ เด่นสี่ตัวนะคะ หก แปด หนึ่ง สี่ นะคะ สี่เหมือนกันนะคะ ชน เด่นสองตัวนะคะ แปด เก้า นะคะ เด่นสี่ตัวนะคะ หนึ่ง สาม หก เก้า นะคะ เก้าเหมือนกันนะคะ ชนนะคะ เด่นสอง สามนะคะ สูตรสองตัว สูตรสี่ตัวนะคะ เด่นหนึ่ง สาม หก เก้า นะคะ เหมือนกันนะคะ เด่นสองตัวนะคะ สี่ แล้วก็ห้า เข้าที่ห้านะคะ เด่นสี่ตัวนะคะ สาม สี่ ห้า แปด หนึ่ง ขออภัยค่ะ สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ชนนะคะ ห้า เด่นสอง สามนะคะ สูตรสองตัว สูตรสี่ตัวนะคะ เด่นสาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ หลักหน่วยคือสามนะคะ ชนนะคะ เด่นหก เจ็ดนะคะ เด่นหก เจ็ดนะคะ สูตรสองตัว ส่วนสูตรสี่ตัวนะคะ เด่นหนึ่ง สาม หก เก้า นะคะ ชนนะคะ เหมือนกัน เด่นศูนย์ หนึ่งนะคะ ส่วนสูตรสี่ตัวนะคะ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด ชนที่หนึ่งนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ สูตรนี้เด่นหก เจ็ด สูตรนี้เด่นสาม ห้า แปด หนึ่งนะคะ ไม่ชนนะคะ สูตรนี้เข้านะคะ สูตรนี้หลุดเนาะ ขยับเพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งนะคะ สูตรนี้หลุดนะคะ ส่วนสูตรนี้เข้าที่แปดนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ สูตรสองตัวนะคะ เด่นที่สี่แล้วก็ห้านะคะ ส่วนสูตรสี่ตัวนะคะ เด่นห้า เจ็ด ศูนย์ สามนะคะ หลักหน่วยนะคะ ก็จะชนกันที่เลขห้านะคะ ตัวชนก็อาจจะเข้าหรืออาจจะไม่เข้าก็ได้นะคะ อ่ะ ก็ลองพิจารณาดูค่ะ เดี๋ยวแอดจะนำไปเรียงกับ หลักสิบนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดู ชัดขึ้นนะคะ ฝั่งสีแดงแถวนี้นะคะ เป็นสูตรที่เดินที่หลักสิบนะคะ ส่วนสองสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เดินที่หลักหน่วยนะคะ สีแดงนี่นะคะได้ห้านะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ สูตรนี้นะคะได้เจ็ดสูตรนี้ได้เจ็ดนะคะ เลขที่ออกห้าเจ็ด สูตรนี้นะคะ สีแดงได้ สี่นะคะ สูตรนี้ก็ได้สี่สูตรนี้ก็ได้สี่เลขที่ออกสี่สี่นะคะ สีแดงนะคะได้เจ็ดนะคะ สีฟ้าได้เก้านะคะ สูตรสองตัวแล้วก็สูตรสี่ตัวนะคะได้เก้า เลขที่ออกเจ็ดเก้านะคะ ส่วนสีแดงนะคะได้หกนะคะ สีฟ้าได้สามแล้วก็สามนะคะ เลขที่ออกหกสามนะคะ สีแดงนะคะได้เก้านะคะ สีฟ้าได้ห้าได้ห้าเลขที่ออกเก้าห้านะคะ สีแดงได้ศูนย์นะคะ สีฟ้าได้สามนะคะ แล้วก็ได้สามนะคะ เลขที่ออกศูนย์สาม สีแดงนะคะได้สองนะคะ สีฟ้านะคะได้หกนะคะ สีฟ้าก็ได้หกนะคะ เลขที่ออก สองหกนะคะ สีแดงนะคะได้แปดนะคะ สีฟ้าได้หนึ่งสีฟ้าก็ได้หนึ่งเลขที่ออกแปดหนึ่งนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ สูตรนี้นะคะ ได้เก้าสูตรนี้หลุดนะคะ เพราะว่า สูตรนี้หลุดนะคะ แล้วก็ สูตรนี้เข้าที่แปดนะคะ เลขที่ออกเก้าแปดนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ สูตรนี้ได้สองห้าแปดนะคะ ส่วนสูตรนี้ได้สี่ห้าสูตรนี้ได้ห้าเจ็ดศูนย์สามนะคะ ทั้งสามสูตรนะคะ ถ้าจะดูเลขที่ชนกันนะคะ ก็คือชนกันที่ห้านะคะ ส่วนสูตรหลักหน่วยนะคะ ปกติก็จะชนกันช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 น แล้วก็ชนส่วนงวดนี้นะคะงวดนี้หลุดเพราะว่า สูตรนี้ได้หกกับเจ็ดเนาะแต่ว่า ไม่มีแปดนะคะ ก็เลยหลุด ส่วนงวดนี้นะคะสองสูตรนี้นะคะ ชนกันที่เลขห้านะคะ อ่ะงวดนี้เราอาจจะมีความหวังชนกันที่เลขห้านะคะ ถ้านำสอง สองสูตรนี้นะคะ หลักหน่วยนำมาจับคู่กับสูตรนี้นะคะ หลักสิบนะคะ แต่ว่าสูตรนี้จริงๆแล้วเป็นสูตรเดินที่สิบหน่วยนะคะ เหมือนทำให้ดูตั้งแต่ตอนต้นนะคะ แต่ว่าเริ่มตั้งแต่เลขที่ออก เจ็ดห้าเจ็ดนะคะ สูตรนี้เดินที่หลักสิบนะคะเก้างวดยังไม่หลุดจากหลักสิบนะคะ งวดนี้ก็ อาจจะไม่แน่นอนนะว่าจะเดินต่อหรือไม่นะคะที่หลักสิบ จับคู่นะคะก็จะได้สองห้าสองเจ็ดสองศูนย์สองสามนะคะห้าห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าสามนะคะแปดห้าแปดเจ็ด แปดศูนย์แล้วก็แปดสามนะคะถ้ายังมาด้วยกันหรือว่ายังเดินต่อนะคะ แอดตัดตัวนี้ออกนะคะสี่ตัดตัวที่ไม่ชนออกนะคะ ก็ลองดูนะคะคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ